วันนี้ ลงมาอยู่นี่แหละ ทุ่งนาทางนั้นครับ นู่น ทีมงานสูบปลา บรรยากาศครับ ไป เดี๋ยวจะพาไปดูสูบปลากันนะครับ มีไฟเหรอ อ๋อนี่นะ เราจะบรรยากาศ พระอาทิตย์กำลังจะตกดิน นู่นทีมงานสูบปลา
กินปลาลงกัน โอ้ยอย่าใกล้มาสัมผัส รูปรอ
ไม่
พรุ่งนี้ก็ผ่านพรุ่งนี้เป็นน้องน้ำใส ผ่าน
อ้าว ยังเหลือหนูดักไปแล้ว
เบิ้งหนู เบิ้ง เหลือหนูก่อนบอก
เป็นร้อยชีวิต หนูอ่ะ รอดหมด เดี๋ยวใครไปดู
เอ้า หน้าสิตัวมึงยังเขาถามมามึงเนี่ยเราแดงพูนพอโทษอีกเทื่อนึงยุ่งเทพแล้วหามึงเลย
นี่ก็นั่งนางสอบสาอยู่
ว่าแต่แดงเราแดงเนาะว่ะ
อ่ะ โอ้ยแซ่บหลาย
อย่าบอกว่าคนกิเลอยู่บ้านทุ่งนะ
นี่
เดี๋ยวดูแค่ปลาหลดนะ
เดี๋ยวเพิ่ง
มันยังไม่ยืดตัวบอกดิ
ปลาหลด
ปลาหลดยังไม่ยืดตัว
นี่ปลาหลดนะ
กินอร่อย
เดี๋ยวอย่าเพิ่งกินเดี๋ยว
สุด
ปลาหลด เฮ้ย จัดไปชุดใหญ่ นี่โอ้ยสุดยอดนี่ปลาหลดนาแท้นะ บรรยากาศ
เดี๋ยวสั่งผมไปก็ได้ผมยังซื้อเบียร์มากิน
อ๋อมาแล้วมันเลี้ยวรถอะไรมันเลี้ยวลง
นี่ ปลาหลดนะครับ
มาเนี่ยมันเลี้ยวรถ
จิ้มเจียว
ใจมันธรรมดา
มันปกติผมก็กินเบียร์นะแต่ว่า ผมว่ามัน พอมาเจอนี่ปั๊บอย่างเงี้ย
สุดยอด
บ้านเฮาดิ
รสชาติ
บ้านเฮา โอ้ยดีแค่ มีปลาตัวใหญ่ด้วยว่ะ
โอ้โหโคตรใหญ่เลย
นี่มันเจ็บเดี๋ยวที่เห็น ตัวเป็นโล่โล่
พอแล้วอย่าไปนะ
สระแก้วกูบอกแล้วอำเภอวัฒนาอำเภอวัฒนา
อย่าวางดิ วางทำไม
โอ้โห หัวถามหายังหัวกันยังหัว
ไปมันจะซ้อนตรงไหน บ่ หลายเลยแหละแต่ถ้ามีตัวใหญ่ๆ เจอบักโดได้มาอื่นนี่ ตัวได้บ่เสือ
นี่เนี่ยคนสระแก้วประมาณนี้แหละ นี่คือสระแก้ว คนวัฒนาคนวัฒนา
ต้องบอกเลย
จัดไป
ไหมบอกดิถามตึงหน่อยเนี่ย
ไหน
แบบธรรมชาติธรรมชาติธรรมชาติ
บอกให้ดูเลยเป็นธรรมชาติ
ธรรมชาติ
อ่า
กินเถอะ
เจ้าเจ้าเจ้าครับเอาเจ้าเจ้าซะอีกเจ้าซะอีก จั่วจั่ว
ดีๆเลยไม่เกี่ยว
แซ่บหลายแซ่บหลาย แซ่บดี
เอาตักดิตัก ตัก
หาแม่งยังกูฮ้อนก็ฮ้อนเนาะ
มันบ่ดัง มันบ่ฮู้ว่าถึงตัวใหญ่ตัวน้อยอ่ะ
สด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 จากบ่อสดสดจากบ่อธรรมชาติ
แต่ก็ว่าของมันตึกใส่หมู่หูแล้ว
เติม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  เออ มันต้องเติมกันดิเอาเบียร์หมดแล้วมันเติมยังไง
มันจะนุ่มตัวครับ
เครื่องยังดี
จะนุ่มมันจะนุ่ม
แต่เกิดจะความว่าสูตรได้เนาะ บาท เห็นเขาเห็น กินแล้ว เขาสูตรเขาที่น้ำมันมักเอานี่ ไปเอาย่างมาหน่อยเดียว
กะทิสดเฮาเนี่ย
เอาแปลกกันเลย
กะทิก๊อกเฮาเนี่ย
ปลาข้อใหญ่เอาไปย่างกินอยู่บ้าน
แต่พอกิน
ทาน